100 ปีหน้าเดิมไม่เคยเปลี่ยน อายุที่แท้จริงหว่อง พิสิทธิ์ ช่อง 7 ไว้ใจยกทั้งหน้าจอให้ครองคนเดียว ไม่มีใครไม่รู้จักรายการวาไรตี้ตลกขบขันชื่อดังอย่างรายการเก่าแก่ที่ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2543 ซึ่งราวๆ 21 ปีแล้ว โดยรายการนี้เป็นการรวบรวมเรื่องราวบอกเล่าจากเจ้าพนักงานและเรื่องสั้นเป็นจริง เน้นความตลกขบขัน หลังจากนั้นก็จะมีละครสั้นจากคำบอกเล่าแสดงให้เข้าใจโดยง่าย ภายหลังในช่วงหลังของซีซั่นที่ 3 เป็นต้นไป ได้เพิ่มเจ้าของเรื่องเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานของรัฐเข้ามาด้วย เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ก่อนเล่าเรื่องผู้พากย์จะพูดว่า เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำ และคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง และตอนจบเรื่องรวมทั้งเรื่องต่อไปในหมวดภาพจริง คนจริง ผู้พากย์ก็พูดว่าอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำ และคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง ซึ่งผู้ที่พูดประโยคนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพิธีกรดำเนินรายการที่มีลีลาและน้ำเสียงเฉพาะตัว แถมยังมีลุคหน้านิ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆ นั่นก็คือพิสิทธิ์กีรติการกุล หรือหว่อง เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรในตำนานเลยก็ว่าได้ โดยวันนี้ทางทีมงานจะพาทุกคนไปเปิดภาพปัจจุบันของพิสิทธิ์กีรติการกุลกัน บอกเลยว่าแม้เวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน เขาก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยทีเดียว และพาไปชมชีวิตนอกจอที่บอกเลยว่าเรียบง่าย ไม่ได้ติดหรูอย่างที่ใครหลายคนคิด และล่าสุดพิสิทธิ์กีรติการกุลก็ได้ไปออกรายการ Get My Age รู้หน้าไม่รู้วัย ซึ่งให้ผู้เล่นทายอายุของแขกที่มารับเชิญในรายการ ซึ่งในรายการคุณพิสิทธิ์กีรติการกุลหรือพี่หว่อง ก็ได้เฉลยว่าตนเองมีอายุ 68 ปีแล้ว และนอกจากนี้ยังโชว์การพูดวลีเด็ดที่ติดหูผู้ชมให้เราได้ฟังให้หายคิดถึงกันอีกด้วย ความบันเทิงอีกอย่างของรายการนี้ที่หลายคนติดตามคือวลีที่กล่าวออกจากตัวของพิธีกร หว่อง พิสิทธิ์กีรติการกุล ที่มีจังหวะเป็นเอกลักษณ์ หน้านิ่งๆพูดชัดๆ น้ำเสียงเรียบๆ ถึงแม้จะไม่ได้เงยหน้าดูจอทีวีก็รู้ทันทีว่าเสียงแบบนี้มาจากรายการอะไร และใครเป็นคนพูด อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือสีหน้าและบุคลิกของตัวพิธีกรที่ยืนตรงเหมือนเคารพธงชาติ สุขุม ดูแล้วเปรี้ยวปากอยากยกมือไหว้ นี่คือลายเส้นที่นึกไม่ออกว่าใครจะสามารถทำหน้าที่แทนและเทียบเท่าได้เลยล่ะค่ะ